โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Mobile Legends ทุกท่านเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Wolf eSports นะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับสกินใหม่ของฮีโร่ Pharsa นะครับผมเป็นสกินอสูรนีโอ Pharsa นี้นะครับผมถือว่าเท่เลยนะครับ แล้วก็ถ้ามันเปิดหน้ากากเนี่ย ตอนฉากเปิดตัวเนี่ยแม่งดูสวยมากๆนะครับสำหรับสกินนี้นะหน้าตานี่โคตรสวยครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับทีมฝั่งเรานะครับผมเด่นๆเลยคือบาดังครับเกมเนี่ยน่าจะเล่นได้ง่ายเพราะฝั่งตรงข้ามมีแต่ตัวบางๆนะครับผมเอสเตดมาก็เอาผมไม่อยู่หรอกเอาจริงๆ ulti ผมเนี่ยโคตรแรงโคตรเร็วนะฮะสำหรับผู้ดาว ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ เปิดให้บริการแล้วกว่า สาม ปีสะดวกปลอดภัยการันตีจาก Wolf eSports ทางร้านยังรับเติมเกม Mobile Legends ด้วยนะครับ โปรโมชั่นใหม่ Mobile Legends เพชรมากขึ้นจ่ายถูกลงสูงสุดคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี และเลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน จากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกม Free Fire อาร์ โอ วี Valorant และเกมอื่นๆ อีกมากมาย บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า แอดไลน์หา termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวมาดูท่า warp กันก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวผม warp ให้ดูนี่นะครับผมเอฟเฟกต์ warp โคตรเท่นะครับผมนะ <laughs> เท่มากนะ เพราะว่ามีเครื่องบินนะครับผมดูดเราไปนะ <laughs> เออ บอกเลยว่าเด็ดนะครับผมเวลายืนบงยืน warp เนี่ยเดี๋ยวผมจะยืน warp ให้ดูนะเพื่อนๆแม่งดูแบบอลังการงานสร้างดีนะครับ ดูดิเห็นไหม ดูดิโหอลังการงานสร้างนะเพื่อนๆคือเครื่องบินอยู่บนหัวถ้าพูดกันแบบตรงๆอ่าเจอกับอีหานี่อีกแล้วนะครับ ช่วงนี้คนเล่นเยอะนะครับผมแบบยูโดรานะครับแต่คิดว่าน่าจะโดนผม combo สามทีน่าจะร่วงนะครับ เพราะว่า damage Pharsa เนี่ยยังไงแรงกว่าแล้วก็ไกลกว่าอยู่แล้วนะครับผมโอกาสที่จะได้ kill เนี่ยสูงมากๆนะครับผมมาหน่อยเพื่อน อีเชียเลือดเต็มหลอดแต่ก็ไม่กล้าเข้าไป stun มันเนี่ยเนี่ย stun มันเนี่ยเพื่อนเพื่อนจะหนีไปไหนล่ะเพื่อนโอ้โหเพื่อนช้าโหดชิบหายแล้วยูโดรามาว่ะ ถอยดิเพื่อนโอ้โหชิบหายแล้ว เอาห้าวห้าวกูตุยแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจร่มๆใจร่มๆเดี๋ยวยืนว้าวก่อนโอ้โหยูโดรามาอีกมึงหิวอะไรขนาดนั้นครับเนี่ยอย่าโอ้โหเรียบร้อยแม่งฟิกตามเลยว่ะเอาเรื่องว่ะ สงสัยว่าเราจะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้แล้วนะอีหายูโดราเนี่ยเดี๋ยวมึงเจอนะครับผมรอสักเลเวลสี่ก่อนนะไอ้น้องเดี๋ยวรู้จักเลยนะครับผมว่า ulti Pharsa แรงขนาดไหนนะครับคือไม่ใช่แค่ ulti มันแรงนะครับผมน้องๆ skill สองแม่งก็โคตรแรงนะฮีโร่ Pharsa เนี่ยขอแค่มีของก็พอนะ เผาผลาญชิ้นแรกให้ได้ก่อนนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการใช้ skill ของฮีโร่ Pharsa นะครับในการใช้ skill เนี่ยติดเผาผลาญเข้าไปอีกโคตรแรงนะผมบอกไว้ก่อนนะ โอ้ยอยู่เดือดแล้วเอามาดิสวยสวยฆ่ามันเออดูดิแรงไหมล่ะเพื่อน เพื่อนก็ดูแค่ตรงนี้นะครับผมฮีโร่ meta นะครับ คือหลักๆเลยนะครับผม มันต้องแบนแต่ถ้าพูดกันแบบตรงๆนะฮีโร่ตัวเนี้ยนะครับผม Pharsa เนี่ยถ้าคนจับเนี่ยกับเซซิเลียนสองตัวเนี้ยมันเป็นฮีโร่ meta นะครับคือถ้าเราขี้เกียจสู้กับมันเราก็แบนไปเลยนะครับผมอ้าว เรียบร้อยลูคุดเรียบร้อยพอโอ้โหสองที ไปด้วยเพื่อนเออขอชนแบบเด็ดๆสักตัวเดียวเอสเตเลือดเหลือครึ่งหลอดเนี่ย skill หนึ่งสองผมก็น่าจะตุยนะโอ้โหมึงชนได้สวยครับ กำแพงเลาะล้าวแล้วมั้งเนี่ย อ้าวห้าวห้าวห้าวดูครับหูยเลือดหายเกือบครึ่งหลอดอีเชียยิงช้าไปอ่ะเพื่อนๆ คืออีเชียต้องแบบ ล็อกเขาเรียกว่าล็อก skill stun ให้ก่อนนะครับก็คือสองหนึ่งนะฮะสองหนึ่งนะครับแต่ว่าอีเชียเวลาลง skill จะลงหนึ่งสองก่อนนะครับเป็นการ combo ที่ผิดนะครับสำหรับคนที่เล่นอีเชียนะครับผมต้องสองและหนึ่งก่อนนะฮะ มันจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ เลเวลสี่แล้วนะเพื่อนๆ เลเวลห้าแล้วนี่หว่านะครับผมนะกูมองกูมองยังไงเป็นเลเวลสี่วะเนี่ย <laughs> ตาวงตาลายหมดแล้วนะเอาฟักช็อตวะ ulti ยัดหน้าได้อยู่นะเพื่อนๆ แต่ว่า ulti ตอนเนี้ยมันยังไม่แรงหรอกแต่มันก็สะดุ้งเหมือนกันนะถ้าคนโดนเข้าไปนะครับแต่มันอาจจะแบบทำ one shot ไม่ได้อะทีเดียวตุยอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> ต้องรอของครบหกชิ้นนั่นแหละนะครับผมจะทำ one shot ได้สำหรับตัวบางๆนะครับสักห้าชิ้นก็ได้นะครับผมได้เป็นเจาะเกาะสีชมพูก่อน ยูโดลาอยู่โดลาชิบหายแล้วกูต้องไปแล้วล่ะเพื่อน <laughs> ลูคัสแม่งวิ่งมาแบบโอ้โห มึงปล่อยขี้วงขี้เต่าใส่กูเดี๋ยวมึงโดนกูแน่อีลูคัสเนี่ย ลูคัสก็เดินเป๋เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่มีตัวเดินเกมให้แล้วจอนชนหูสวยว่าจอนช็อตนี้ครับเรียบร้อยครับไม่ได้เดินขอแล้วกันเพื่อน <laughs> แรงไม่แรงถามใจเธอดูนะครับผมแม่งแรงจริงนะครับ skill ของ Pharsa เนี่ยเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่แบบ มันน่าเกลียดนะขนาดออกของกันเวทแล้วก็ยังแบบว่าโดนเจ็บนะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับต่อให้เราออกของแก้ทางนะครับผมมันก็ยังโดน skill Pharsa เจ็บอ่ะอ้าวชิบหายเลยกูกูตุยแล้วฟิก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 โอ้โห โอ้เกือบตายดีที่มันยังไม่ได้ item เผาผลาญนะ โอ้ถ้ามันได้ item เผาผลาญนี่ผมน่าจะตุยไปนานแล้วนะครับผม เออเราลืมคุยเรื่อง skill เอฟเฟกของ skin เอ่ออสูรนีโอตัวนี้เลยนะครับผมนะสำหรับส่วนตัวผมแล้วนะครับเออเดี๋ยวผมจะลอง skill ใหม่ให้ดูแล้วกัน <laughs> skill มันก็ถือว่าสวยใช้ได้อยู่นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวละครอยู่ในเกมเนี่ยนะครับผม skin ตอนอยู่ในเกมก็ถือว่าใช้ได้ไม่ได้ขี้เหร่นะ แล้วก็ไม่ได้แบบว่า สุ่มสี่สุ่มแปดนะครับผมนะเออคุ้มกับราคาอยู่นะครับราคาอืมผมโดนมาแต่ผมจำไม่ได้แล้วประมาณหก หกพันนิดๆประมาณนี้แหละนะครับผมนะเดี๋ยวผมลอง skill ulti ให้ดูนะครับว่าสวยไหมเดี๋ยวลองดูลองดูนี่ครับปุ้ม ปุ้มโอ้โห skill ulti ถือว่าใช้ได้อยู่นะเพื่อนๆ คือความสวยเนี่ยนะครับผมมันก็ถือว่าคะแนนเต็มสิบผมให้ แปดจุดห้า แล้วกันนะครับสำหรับ skill ulti นะ skill สองก็ โอเคอยู่นะครับ skill สองก็ถือว่าโอเคอยู่นะแต่ว่าผมคิดว่า ulti ของ Pharsa น่าจะอลังการได้มากกว่านี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเอฟเฟกต์ skill สามของ Pharsa เนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่า skill มันอลังการมากๆนะครับผมถ้ามันแบบทำให้เอฟเฟกต์อลังการแบบนี้หน่อยผมคิดว่าผมจะให้แม่งเต็มสิบเลยนะ ชนสักดอกวะชนไปดิสวย ulti ยัดเลยครับตุ้มตุ้มโอ้โห เราแบบไม่เน้นเล็งไงพอแม่งไม่เน้นเล็งแม่งก็ไปโดน creep หมดนะฮะอ้าวลูคัสสวยเรียบร้อยครับ ปานกขย่ำหัวก็ตุยแล้วมั้งนะครับผมนะ <laughs> damage มึงจะแรงอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าพออยู่ในเกมแล้ว skin สวยมากๆครับโอ้ดูว่าแม่งห้าวจัดเลยครับผม ยูโดราแม่งอย่างห้าวครับดูดิ เล่นแบบว่า มันรอดักคิวดีนะมันแอบป่ามันจังหวะเข้าจังหวะอะไรเนี่ยมันถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมแต่ว่า จังหวะเข้าจังหวะดีก็ถ้าทีมเล่นไม่ดีก็ลำบากนะฮะ <laughs> ฝั่งตรงข้ามดูดิเห็นไหมนะครับผม ยูโดราเดินเกมดีขนาดไหนนะครับแต่ว่าลูคัสเล่นไม่ได้เลยนะฮะ ร้อนตียัดเข้าหน้าครับน่าจะได้คิวอยู่ตัวสองตัวตอนนี้สกอร์เราพุ่งไปเป็นห้าแล้วนะครับผมเราตุยไปหนึ่งนะแล้วก็เราได้ assist ถึงสามครับแล้ว ulti ยัดดูครับเนี่ยความสวยของมัน ulti ดูดูครับความสวยของมันผมชอบนกนี่แหละเอาจริงๆนะ ชอบนกมันนะที่บินอยู่ตามหลังเราเห็นไหมนะครับ นกมันดูสวยดีนะเพื่อนๆแล้วเวลามัน ulti มันก็ถือว่าใช้ได้ครับนะนะ ในราคาของมันผมคิดว่ามันสวยดีนะครับมันก็ไม่ได้แบบขี้เหร่อะไรขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆ แต่จริงๆนะครับผมผมอยากรีวิวให้ครบทุกตัวนะเพราะว่า อยากเห็นทุกๆตัวแหละนะครับแต่ว่าเพชรผมมันไม่พอตังค์ผมก็หมดแล้วอ่ะน้องๆตังค์เกลี้ยงแล้วอ่ะไม่มีเงินเติมแล้ว ช่วงนี้ช็อตนะฮะ <laughs> บอกเลยว่าช่วงนี้ช็อตนะฮะ <laughs> ขอทักทีวะสองทีสามทีหายครับความแรงไม่เคยปราณีใครจริงๆว่ะอ้าวไอ้ลูคัสมันมาตามตูด ไอ้ลูคัสมันมาตามตูดหลังผมได้ไงวะ โอ้สกอร์เราพุ่งไปเป็นหกแล้วอ่ะ ulti เรายังไม่มาอ้าวลูคัสมาทำไมล่ะเพื่อนใจเย็นเพื่อนลูคัสตายไปเดี๋ยวมึงลูคัสโอ้โห นุ่มนิ่มครับดูว่า skill เข้าไปหายไปครึ่งหลอดดูดิโอ้โหโดนอีเชียยิงเข้าไปอีก <laughs> ชนเพื่อนโอ้โหโอ้โหจอนทำไมมึงไม่ชนเรา จังหวะตะกี้คือชนนะแม่งตุยแน่ๆน่ะ เอาเอาป้อมบนก่อนป้อมบนก่อน จะมีตัวมาไหมว่านะครับผมเดี๋ยวดักอยู่ตรงนี้ว่ะเพื่อนๆนี่นี่นี่ skill ulti มันจะถึงเห็นปะเนี่ยมันจะถึงประมาณเนี้ย คือถ้ามันมี fight ก็ตรงตรงป้อมสามอ่ะยังไงผมยัด skill โอ้โหแป้งเปิด map จบเลย <laughs> เปิด map ที่จบเลยนะเนี่ยฮะ skill เราถึงนะ หรือว่าเราเดินอีกอ้าวสวยแบบนี้ครับมาดิครับผมมาดิครับโอ้ชิบหายโอ้โหไปกดโดน ได้อยู่โอเคเออ ไปกดเดินเฉยนะครับผม ulti มันเลยหลุดนะ <laughs> โอ้โหโคตรโคตรจะ fail เลยฮะช็อตนี้กำลังลง skill ulti เลยนะ โอ้โห แม่งเอ้ยเสีย ulti ไปฟรีๆนะครับผมแต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้อง กังวลนะครับ เพราะว่า ulti ของฮีโร่ Pharsa เนี่ยเพื่อนๆลองดูมาแล้วนะ นี่ขนาดผมไม่ได้ออกเป็นชิ้นส่วนกาลเวลานะครับ คือ ulti ของ Pharsa เนี่ย แม่งขี้โกงนะหนึ่ง damage แรงสองแม่ง cooldown เร็วนะฮะ อันนี้คือข้อดีของ Pharsa เลยนะครับทำไมมันถึงเป็นฮีโร่ที่ติดใน meta นะครับผม damage แรง cooldown เร็วนะครับผมเดินเกมได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยแม่ง cooldown เร็วหมดนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่น่ากลัว ถ้าพูดกันแบบตรงๆนะฮะมาแล้วครับผม ผมอยาก kill ยูโดลามากๆนะครับ เพราะว่ามันโดน skill ผมตัวบางๆเนี่ย ตุยแน่นอนครับแบบนี้ครับสวยครับมาดิครับผม มาดิครับหายไปเดี๋ยวมึง โอ้ยได้หนึ่งตัวก็ไม่เป็นไรนะครับ เวลาผมลง skill อ่ะผมจะไม่ค่อยได้แบบว่าเล็งนะ ก็คือแบบกดย้ำๆๆไปเลยโอ้โหแม่งปล่อย ขี้เต่ามาให้ผมอีกแล้วนะ <laughs> ไอ้ลูคัสเนี่ยขยันปล่อยจริงๆนะครับผมเบลหลอดแล้วก็จบเลยได้เนี่ย เพราะว่า ถ้ายื้อไปนานๆไม่ดีนะ ผมบอกให้นะ ถึงฝั่งตรงข้ามเขาจะตัวบางเยอะนะครับผมแต่ว่าถ้าอยู่ในช่วง late game เนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับผมนะ ของมันเต็มเนี่ยนะครับ มันขึ้นอยู่ที่ฝีมือแล้วนะครับ ว่าฝีมือใครดีกว่า การเดินเกมใครดีกว่านะครับผม แต่ถ้าเราไปประมาทเนี่ย โอกาสที่เราจะแพ้เนี่ยมันก็มีสูงเช่นกันนะครับผม จบได้ต้องรีบจบครับ เพื่อที่เราจะได้เล่นกันได้แบบว่าได้ดาวนะครับผมไอ้พวกที่แบบจบจบได้แต่ไม่ยอมจบนะฮะหรือว่าบางคนนี่แม่ง kill เยอะแล้วใช่ไหมนะครับผมก็แบบห้าวหาญนะครับผมไปตัวเดียวโฟโล่เดียวนะครับผมแล้วก็ไปตุยไปตุยเนี่ยนั่นแหละนะครับผมตัวตัวตัวแจกเงินชั้นดีให้กับทีมฝั่งตรงข้ามเขาพลิกเกมเลยนะเพราะว่าคุณตุยหนึ่งตัวเนี่ยเท่ากับคุณไปแจกเงินเขาหกเจ็ดร้อยโกเลยนะเพื่อนๆ ตุ้ม ตุ้ม ตุ้มโอ้ยแม่งเอ้ยโดนไม่เต็ม เกือบปุยเอาเรียบร้อยยูโดลาโอ้ยครับดูครับ ทีมมันไม่มีตัวชนนะครับผมมินฟิตาก็ไม่ได้ชนนะครับผมเลยทำให้แบบ ยูโดลาหรือตัว damage ต่างๆนะครับผมต้องมายืนชนกันเองนะครับลูคัสไปไหนแล้วเพื่อนจบได้เนี่ย เนี่ยทีมฝั่งตรงข้ามมันเริ่มเกิดเลยนะเอาจริงๆนะพอมันเริ่มเกิดเห็นป่ะนะครับผมมันก็สามารถที่จะเก็บได้หมดนะครับเพื่อนๆต้องระวังในจุดๆนี้นะครับผมความประมาททำให้คนแพ้มาหลายคนแล้วนะ ต้องระวังเลยฮะ จอยแม่งชนหน้าดูดูดูจอนพาไอ้บาดังเนี่ยโอ้โหผมต้องรีบบิดนกไปแล้วว่ะไม่งั้นแม่งจบไม่ได้แน่ๆว่ะ ดูทรงแล้วน่าจบไม่ได้ว่ะเอาจริงๆนะจบยากจบเย็นกันจริงๆวะนี่ขนาดได้หลอดแล้วครับผม score kill นี่ยี่สิบหกต่อเจ็ดนะแต่ว่าจบในหลอดเดียวไม่ได้ก็แปลกดีเหมือนกันนะ เอาหน่อยวะเอาหน่อยวะมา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  ต้องจบแล้วแหละผมว่านะ ทีมยังยืนฟาร์มกันอยู่เลยนะครับผมตอนนี้นะ ต้องออดันจบเลยฮะแต่จอนขับรถดีนะนั่นไงดีอ่ะกำลังชมแมปนะครับแม่งจะชนกำแพงไปแล้วนะ กำลังชมมันแหมกๆนะฮะแม่งจะชนกำแพงซะงั้นนะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ทีมผมแม่งไปไหนกันหมดวะนะครับผมมาหน่อยมาหน่อยมาเลย ได้อยู่ได้อยู่ข้างบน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 แบเอาบนก่อนครับเดี๋ยวแม่งดันป้อมสูงไงอยู่ไหมเอออยู่ไหม อยู่ไหมเพื่อน ไม่น่าอยู่แล้วมั้งผมว่านะน่าจะวาร์ปกลับบ้านไปแล้วนะเดี๋ยวเคลียร์ creep ก่อน ให้ creep มันดันขึ้นไปพร้อมๆกันสามทางนะครับมันไม่มีคนไปเคลียร์ล่างนะครับผมเวลา creep ดันหรือว่าเราจะดันป้อมเขาเนี่ยหรือว่าจะโถมป้อมเขาเนี่ยนะครับผมต้องพยายามทำให้ creep ทั้งสามเลนดันไปพร้อมๆกันนะครับมันจะได้เลือกที่จะ def นะครับเพื่อนๆเราก็จะได้ฟรีๆมาหนึ่งป้อมเลยนะ เอาดิเนี่ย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 โอ้โหแม่ง flicker หนีก็ดูแม่งจะตุยแต่มันก็ไม่ตุยนะมันโดนอีกแค่ทีเดียวนะมันน่าจะตุยเลยแหละนะอ้าวลูคัสเข้ามาก่อนครับเรียบร้อยดีครับผมลูคัสและทีมยังอยู่หลังครับยูโดลาที่ผายแล้วยูโดลาแม่งแขนกูเหรอเนี่ยโอ้โห เยอะคนอยู่เยอะแยะนะครับผมมึงโอ้โหแล้วสวยครับโอ้โหช็อตนี้มาดังรวบสวยมากครับไม่ได้รวบดิ เขาเรียกว่าฟโดเข้ากำแพงนะฮะ แต่ว่ายูโดลาเนี่ยนะครับผมมันมีอะไรในใจกับผมแน่นอนนะครับโอ้ยืนอยู่กันสามสี่ตัวแล้วยืนอยู่แบบระยะประชิดเลยนะครับผมแม่งเลือกที่จะวิ่งมาเอาผมนะดูดิ เหี้ยแม่งโคตรสุดเลยว่ะ <laughs> แต่ก็ชนะแบบนิ่มๆนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามตัวบางเยอะนะครับ บอกเลยว่า Pharsa นี่ easy easy เลยนะครับผมนะ ulti ทีนี่สะดุ้งหมดอะผมบอกให้นะครับถ้ายืนโซนดีๆแอบอยู่ในป่า skill ulti นะผมบอกเลยว่าคิว Pharsa ยากด้วยครับแล้ว damage แม่งแรงจัดจ้านเลยนะครับผมถึงจะไม่ได้ เอ็ม วี พี ก็ไม่เป็นไรนะครับผมน้องๆยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะ